สวัสดีครับช่วงนี้รับชมข่าวในพระราชสำนักนะครับสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีทรงฝึกซ้อมเรือใบร่วมกับทีมวายุเป็นวันที่สองพร้อมทรงร่วมพิธีเปิดการแข่งขันเรือใบ Porto Portal ห้าสิบสอง Super Series Sailing Week
วันที่ ยี่สิบเจ็ด สิงหาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เวลา สิบนาฬิกาสิบนาทีตามเวลาท้องถิ่นของราชอาณาจักรสเปน ซึ่งช้ากว่าประเทศไทย ห้า ชั่วโมง สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี เสด็จพระราชดำเนินไปยังท่าเรือปอโตพอร์โต เกาะมายอร์กา โอกาสนี้มีพระราชปฏิสันถานกับนายโทนี่แลงรี เจ้าของทีมเรือ Gladiator จากสหราชอาณาจักร ซึ่งเป็นทีมพันธมิตรร่วมกับทีมวายุและทีมควอนตัมเลซิ่งพร้อมทอดพระเนตรเรือยอชต์โครินเทียน จากนั้นเวลา สิบเอ็ดนาฬิกาสี่สิบห้านาที ประทับเรือริฟ เพื่อเสด็จพระราชดำเนินไปทรงฝึกซ้อมเรือใบรุ่น ที พี ห้าสิบสอง ร่วมกับทีมวายุเป็นวันที่สอง ในโอกาสที่จะทรงร่วมการแข่งขันเรือใบ รายการ Porto Portal ห้าสิบสอง Super Series Sailing Week ที พี ห้าสิบสอง Super Series สองพันยี่สิบสี่ การฝึกซ้อมในวันนี้เป็นการซ้อมเสมือนการแข่งขันจริง คือเรือใบทั้ง สิบสาม ลำจาก เก้า ประเทศ จะออกสตาร์ทพร้อมกัน และมุ่งหน้าไปยังทุ่นที่วางไว้ทางด้านเหนือลมและใต้ลม เพื่อกลับใบเรือก่อนเข้าเส้นชัย ซึ่งเรือทุกลำมีเป้าหมายที่จะกลับเรือให้ได้โดยเร็วที่สุด สิ่งสำคัญคือการทำให้เรือแล่นได้เร็วที่สุด ภายใต้คลื่นลมที่แตกต่างกัน ในพื้นที่ของสนามแข่งขัน ซึ่งเรือใบรุ่น ที พี ห้าสิบสอง เป็นเรือแข่งขันระดับกลางปลีทรงสมรรถนะแล่นใบด้วยความเร็วสูง นักแข่งทุกคนจะใช้ความระมัดระวังเป็นอย่างสูง ในการรักษาระยะห่างของเรือแต่ละลำ เพื่อให้เกิดความปลอดภัย สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีในฐานะ strategist ของทีมส่งทำหน้าที่ดูทิศทางลมวางแผนแจ้งสมาชิกก่อนที่ลมจะมาถึงเรือเพื่อให้ทุกคนในทีมสามารถเคลื่อนย้ายตำแหน่งถ่วงน้ำหนักเรือได้ทันเวลาตามกระแสลมที่พัดผ่านเนื่องจากความแรงของลมและคลื่นในแต่ละระยะไม่เท่ากันหากทีมใดสามารถมองทิศทางลมได้เร็วและแม่นยำก็จะทำให้เรือแล่นไปได้เร็วที่สุด โดยวันนี้ทีมวายุใช้เวลาในการฝึกซ้อมประมาณสี่ชั่วโมง จากนั้นเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสี่สิบห้านาทีสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีส่งร่วมพิธีเปิดการแข่งขันณ The Sailing Lounge Tent บริเวณท่าเรือปอโตพอร์ทัลมีนักแข่งเรือใบทั้ง สิบสาม ทีมมาร่วมงานด้วยบรรยากาศเรียบง่ายและเป็นกันเอง การแข่งขันรายการนี้จัดโดย Super Series Eventos Desportivo แอล ดี เอ ร่วมกับสโมสรต่างๆระหว่างวันที่ ยี่สิบแปด สิงหาคม ถึง หนึ่ง กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ผู้สนใจสามารถติดตามรับชมสดได้ตั้งแต่เวลา สิบแปดนาฬิกาตามเวลาท้องถิ่นของประเทศไทยทาง ดับเบิลยู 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 ดอท ฟิฟตี้ทู ซูเปอร์ซีรีส์ ดอท คอม โทรทัศน์รวมการเฉพาะกิจแห่งประเทศไทยรายงาน
สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีพระราชทานพระราชวโรกาสให้คณะบุคคลเฝ้าทูลละอองพระบาท วันนี้เวลา เก้านาฬิกาหนึ่งนาทีสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จออกณวังสระปทุมพระราชทานพระราชวโรกาสให้นางสาววิลาวัณย์ วณดุรงค์วรรณกรรมการและเหรัญญิกมูลนิธิชัยพัฒนานำนายยันยงไทยเจริญรองผู้จัดการใหญ่อาวุโสธนาคารไทยพาณิชย์จำกัดมหาชนและคณะผู้บริหารเฝ้าทูลละอองพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินสมทบทุนมูลนิธิชัยพัฒนา สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จพระราชดำเนินแทนพระองค์ไปทอดพระเนตรการแสดงกาชาดคอนเสิร์ตครั้งที่ ห้าสิบ ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสี่สิบห้านาทีพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จพระราชดำเนินแทนพระองค์ไปหอประชุมใหญ่ศูนย์วัฒนธรรมแห่งประเทศไทย ทอดพระเนตรการแสดงกาชาดคอนเสิร์ตครั้งที่ ห้าสิบ ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ซึ่งกองทัพเรือร่วมกับสภากาชาดไทยจัดขึ้นเพื่อเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา หก รอบ ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้ ร้อยหกสิบเจ็ด ถวายพระพรชัยมงคลด้วยใจภักดิ์ด้วยรักจากใจราชนาวีบรรเลงโดยวงซิมโฟนีออเคสตราดุริยางค์ราชนาวีร่วมด้วยศิลปินรับเชิญอาทิรัตเกล้าอมรดิตภาคินคำวิไลศักดิ์และนักร้องประสานเสียงจากกองดุริยางค์ทหารเรือฐานทัพเรือกรุงเทพ บทเพลงที่ใช้ในการแสดงครั้งนี้สื่อความหมายถึงการเทิดพระเกียรติและพระมหากรุณาธิคุณของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวที่ทรงมีต่อประสบนิกรชาวไทยและกองทัพเรือ สำหรับการแสดงกาชาดคอนเสิร์ตเริ่มมีมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสี่ สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงมีพระราชประสงค์ให้กองทัพเรือร่วมกับสภากาชาดไทยจัดให้วงดุริยางค์ราชนาวีบรรเลงเพลงคลาสสิกเพื่อพัฒนาการดนตรีคลาสสิกของไทยให้เทียบเท่านานาอารยประเทศและหาเงินรายได้บำรุงสภากาชาดไทย ซึ่งกองทัพเรือได้ดำเนินการตามพระราชประสงค์มาโดยตลอดและนำรายได้ทั้งหมดโดยไม่หักค่าใช้จ่ายทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายโดยเสด็จพระราชกุศลบำรุงสภากาชาดไทยเพื่อใช้ในภารกิจให้ความช่วยเหลือประชาชนด้านต่างๆเช่นโครงการช่วยเหลือผู้ประสบภัยพิบัติโครงการมะเร็งเต้านมกิจการอาสายุวกาชาดเพื่อพัฒนาคุณภาพชีวิตศูนย์รับบริจาคอวัยวะต่อชีวิตเพื่อนมนุษย์และโครงการมอบชีวิตใหม่แด่เพื่อนมนุษย์ด้วยการบริจาคเซลล์ต้นกำเนิดเม็ดโลหิต พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้นายนุรักษ์มาประณีตองคมนตรีเชิญถุงพระราชทานและเครื่องอุปโภคบริโภคไปมอบแก่ราษฎรที่ประสบอุทกภัยในพื้นที่จังหวัดพะเยาและจังหวัดน่าน วันนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้นายนุรักษ์มาประณีตองคมนตรีร่วมกับมูลนิธิราชประชานุเคราะห์ในพระบรมราชูปถัมภ์เชิญถุงพระราชทานและเครื่องอุปโภคบริโภคจำนวน เก้าร้อยเก้าสิบเจ็ด ถุงไปมอบแก่ผู้ว่าราชการจังหวัดในอำเภอซึ่งเป็นตัวแทนราษฎรเพื่อเชิญไปมอบแก่ราษฎรที่ประสบอุทกภัยในพื้นที่จังหวัดพะเยาต่อไป และมอบแก่ราษฎรอำเภอเชียงม่วนณหอประชุมเทศบาลตำบลเชียงม่วนเพื่อช่วยบรรเทาความเดือดร้อนในเบื้องต้นและเป็นขวัญกำลังใจ ในโอกาสนี้องคมนตรีได้เชิญพระราชกระแสทรงห่วงใยของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีไปกล่าวให้ราษฎรที่ประสบอุทกภัยและเจ้าหน้าที่ได้รับทราบ ในการนี้องคมนตรีได้ลงพื้นที่เชิญถุงพระราชทานและเครื่องอุปโภคบริโภคไปมอบแก่พระสงฆ์ณวัดหลวงตำบลเชียงม่วนจำนวนห้าถุง และมอบแก่ครอบครัวราษฎรที่ประสบอุทกภัยในพื้นที่บ้านปงสนุกตำบลเชียงม่วนสองครอบครัวซึ่งต่างปลื้มปิติและสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณเป็นล้นพ้นที่ได้รับพระราชทานพระมหากรุณา ทั้งนี้องคมนตรีได้พูดคุยให้กำลังใจและขอบคุณผู้ว่าราชการจังหวัดนายอำเภอและเจ้าหน้าที่ส่วนราชการที่เกี่ยวข้องรวมทั้งจิตอาสาพระราชทานในการปฏิบัติหน้าที่ให้ความช่วยเหลือประชาชนได้อย่างรวดเร็ว การนี้องคมนตรีได้เข้าร่วมประชุมติดตามการแก้ไขสถานการณ์การเกิดอุทกภัยในพื้นที่จังหวัดพะเยา ณ ห้องประชุมเทศบาลตำบลเชียงม่วน มีผู้ว่าราชการจังหวัดนายอำเภอหัวหน้าส่วนราชการที่เกี่ยวข้องเข้าร่วมประชุมและรายงานการเกิดอุทกภัยรวมทั้งการให้ความช่วยเหลือราษฎรที่ประสบอุทกภัยด้วย จังหวัดพะเยาได้รับผลกระทบจากร่องมรสุมกำลังปานกลางทำให้เกิดฝนตกหนักน้ำท่วมขังบ้านเรือนราษฎรถนนและพื้นที่เกษตรกรรมได้รับความเสียหายผลกระทบใน เก้า อำเภอ หกสิบสาม ตำบล ห้าร้อยสี่สิบเก้า หมู่บ้านราษฎรเดือดร้อน หนึ่งหมื่นห้าพันหกร้อยสิบเอ็ด ครัวเรือนเสียชีวิต สอง รายและพื้นที่ทางการเกษตร หกหมื่นสี่ร้อยแปดสิบหก ไร่ ซึ่งจังหวัดพะเยาและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องได้เร่งดำเนินการสำรวจและให้ความช่วยเหลือราษฎรจัดหาเครื่องอุปโภคบริโภคที่พักอาศัยชั่วคราวให้แก่ผู้ประสบอุทกภัยเพื่อบรรเทาความเดือดร้อนในเบื้องต้นเพื่อให้ราษฎรสามารถกลับมาใช้ชีวิตได้ตามปกติสุขโดยเร็ว ในตอนบ่ายพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้นายนุรักษ์มาประณีตองคมนตรีร่วมกับมูลนิธิราชประชานุเคราะห์ในพระบรมราชูปถัมภ์เชิญถุงพระราชทานและเครื่องอุปโภคบริโภคจำนวน หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเจ็ด ถุงไปมอบแก่ผู้ว่าราชการจังหวัดในอำเภอซึ่งเป็นตัวแทนราษฎรเพื่อเชิญไปมอบแก่ราษฎรที่ประสบอุทกภัยในพื้นที่จังหวัดน่านต่อไป และมอบแก่ราษฎรอำเภอท่าวังผาณหอประชุมที่ว่าการอำเภอท่าวังผาจังหวัดน่านเพื่อช่วยบรรเทาความเดือดร้อนในเบื้องต้นและเป็นขวัญกำลังใจ ในโอกาสนี้องคมนตรีได้เชิญพระราชกระแสทรงห่วงใยของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีไปกล่าวให้ราษฎรที่ประสบอุทกภัยและเจ้าหน้าที่ได้รับทราบ ในการนี้องคมนตรีได้ลงพื้นที่เชิญถุงพระราชทานและเครื่องอุปโภคบริโภคไปถวายแด่พระสงฆ์และสามเณรจำนวนสี่ถุงณวัดศพหนองอำเภอท่าวังผา และมอบแก่ครอบครัวราษฎรที่ประสบอุทกภัยในพื้นที่ตำบลศรีภูมิและตำบลตาลชุมอำเภอท่าวังผาสองครอบครัวต่างปลื้มปิติและสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณเป็นล้นพ้น ทั้งนี้องคมนตรีได้พูดคุยให้กำลังใจและขอบคุณผู้ว่าราชการจังหวัดในอำเภอและเจ้าหน้าที่ส่วนราชการที่เกี่ยวข้องรวมทั้งจิตอาสาพระราชทานในการปฏิบัติหน้าที่ให้ความช่วยเหลือประชาชนได้อย่างรวดเร็ว จังหวัดน่านได้รับผลกระทบจากร่องมรสุมกำลังปานกลางทำให้เกิดฝนตกหนักระหว่างวันที่ ยี่สิบถึงยี่สิบสาม สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ทำให้เกิดน้ำป่าไหลหลากและน้ำล้นตลิ่งท่วมบ้านเรือนถนนสิ่งสาธารณประโยชน์และพื้นที่เกษตรกรรมได้รับความเสียหายได้รับผลกระทบใน สิบสาม อำเภอ เจ็ดสิบเจ็ด ตำบล สี่ร้อยแปดสิบเอ็ด หมู่บ้านราษฎรเดือดร้อน สองหมื่นสองพันสี่ร้อยสี่สิบสอง ครัวเรือนเสียชีวิต สาม รายและพื้นที่ทางการเกษตร สองหมื่นสาม พันสามร้อยสี่สิบห้า ไร่ ซึ่งจังหวัดน่านและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องได้เร่งดำเนินการสำรวจและให้ความช่วยเหลือราษฎรจัดหาเครื่องอุปโภคบริโภคที่พักอาศัยชั่วคราวให้แก่ผู้ประสบอุทกภัยเพื่อบรรเทาความเดือดร้อนในเบื้องต้นให้สามารถกลับมาใช้ชีวิตได้ตามปกติสุขโดยเร็วด้วยแล้ว พลเอกดาพงษ์รัตนสุวรรณองคมนตรีเป็นประธานเปิดเสวนาภูมิใจคนไทยถวายงานในหลวงในงานมหกรรมการวิจัยแห่งชาติ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด วันนี้พลเอกดาพงษ์รัตนสุวรรณองคมนตรีเป็นประธานเปิดเสวนาภูมิใจคนไทยถวายงานในหลวงในงานมหกรรมการวิจัยแห่งชาติ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่โรงแรมเซ็นทาราแกรนด์และบางกอกคอนเวนชั่นเซ็นเตอร์เซ็นทรัลเวิลด์ สำนักงานการวิจัยแห่งชาติกระทรวงการอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรมจัดขึ้นปีนี้เป็นปีที่ สิบเก้า เพื่อเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา หก รอบ ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด และเป็นเวทีสำหรับการนำเสนอผลงานวิจัยและนวัตกรรมที่โดดเด่นและมีคุณภาพสู่สาธารณชนแสดงให้เห็นถึงความมุ่งมั่นในการพัฒนาองค์ความรู้และศักยภาพทางวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีการวิจัยและนวัตกรรมของประเทศไทย และร่วมการผลักดันให้เกิดการนำผลงานวิจัยและนวัตกรรมไปใช้ประโยชน์และต่อยอดในมิติเชิงนโยบายเชิงสังคมและเศรษฐกิจเพื่อยกระดับการสร้างขีดความสามารถทางการแข่งขันของประเทศอีกทั้งน้อมนำแนวพระราชดำริมาเป็นแบบอย่างในการพัฒนาประเทศต่อไป จบข่าวในพระราชสำนักประจำวันนี้นะครับผมธีรวัฒน์พึ่งทองสวัสดีครับ